ข้างในเขาจัดดอกไม้อย่างสวยงามนะคะ ก็ไม่ถ่ายนะ โน่น <laughs> เพื่อน ถอยหลังนะคะเขาขอถ่ายรูปนะ เราก็รอเพื่อนเรายังไม่มานะคะขอถ่ายรูปแล้วถอยหลังให้เขานะ หลีกทางให้เขาเพราะเรามันจน <laughs> ได้ยินเสียงชัดไหมเนาะสวัสดีนะคะใครมาแล้วเนาะตาวีคือมองไม่เห็นเนาะ หรือว่าเราใส่แว่นดำฮะทุกคน <laughs> หรือว่าเราใส่แว่นดำนะ ขอบคุณสองเลิฟนะคะ นี่ ใส่แว่นดำมาเที่ยวนะทุกคน บรรยากาศเป็นแบบนี้เด้อนี่ชิวๆนะคะชิวๆนะบรรยากาศนะ ศาลเจ้าเกียนอันเก่งอันเก่งนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะเดี๋ยวเราจะ กลับกล้องเนาะ เห็นหน้าพี่วีใกล้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวทุกคนตกใจ ทุกคนตกใจแล้วว่าเราจะเดินไปโน่นนะจะไปขึ้นรถตรงโน้นนะเราจะเดินนะเราจะเดินชมบรรยากาศ ริมทางไปนะคะ ใครอยู่ใกล้มาไหว้ได้เด้อวันนี้มันเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์นะคะทุกคน นี่ โอ้ยมันไหวไหมเนี่ยทำไมมือวีไหวนะ อุ้ยขออภัยนะคะทุกท่าน มือไหวเนาะมือผู้เฒ่ามันสั่นนะพี่น้อง ผู้เฒ่าถือโดรนมันก็สั่นเนาะ บรรยากาศริมทางเนาะ ถ้ามาช่วงที่ฝรั่งเข้ามาเยอะๆเนาะเขาก็จะมาปั่นจักรยานตรงนี้นะคะ ปั่นมาจากปากคลองตลาดนะคะทะลุมาตรงนี้เนาะมีที่เดินนะ
มันก็เหมือนขนมที่
อ่านเม้นไม่เห็นเนาะ แดดมันร้อนนะทุกคน ไหวไหมคะน้องเมฆไหวไหม ขอบคุณน้องเมฆนะคะมาเปิดตาให้นะคะ แอบแอบร้องนกร้องนะมันเขียดจะนานะถ้าเป็นกลางคืนจะสวยนะคะก็จะเปิดไฟตรงนี้เนาะ จะสวยนะคะ เปิดไฟแล้วไฟพอหุ่มหูหุ่มหูนี่เนาะภาษาบ้านเฮาเอิญนะ เห็นไฟพอห่มหูห่มหูมันก็จะสวยนะคะ เขาก็เดินกันเยอะนะคะมันจะมีอีก บ้านโบราณอยู่แถวนี้นะคะเขาก็เดินมาดูกันนะ ถ้ายังไม่ออกดูคอยดูนะคะมันจะมีบ้านโบราณนะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารนะ โอเคอยู่นะถือว่าผู้คนหนาแน่นอยู่นะคะ โอ้ยร้านขนมหวานน่าทานจัง โอ้ นี่นะคะบ้านโบราณที่เขามาถ่ายกันนะ บ้านอะไรนะ ตัวเองบ้านอะไรนะ
เก่าอายุ100 ปี
บ้านเก่าอายุ100 ปี
ของคนชื่อฝรั่งนั่นแหละชื่ออะไรนะ100 กว่าปี
สมัยก่อนเนาะ บันไดขึ้นนะคะ
เขาก็มาถ่ายรูปกัน
บันไดขึ้นชันๆนะ มีคนหล่อมาแอบไลฟ์ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอูสวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาขอโชคขอลาภน้องอู กะว่ากลับไปนี่จะมีโชคมีลาภนะคะอันนี้บ้านเก่า บ้านเก่า100 ปีนะคะน้องอูนะ นี่บ้านเก่า100 ปีนะ ตามสบายนะคะต้องปักหมุดไหมเนี่ยชมว่าพี่หล่อเนี่ย คนเรา <laughs> หนีมาเที่ยวนี่เอง <laughs> มาไหว้พระมาไหว้พระวันนี้เจ้าแม่กวนอิมเปิดโชคลาภเนาะเปิดโชคลาภนะรับทรัพย์นะก็เลยมานะคะทำพิธีนะ
ปีที่แล้วแม่ไปตกเขตอยู่เลยวันนี้
มาทำพิธีเปิดทรัพย์เปิด มันจะได้มีเงินเยอะๆ ได้เลขอะไรแบ่งกันบ้างรวยด้วยเด้อไม่ได้เลยไม่ได้จับเลยนะ ไม่ได้จับเลยเนาะ ทำไฮไลท์บ้านหลังนี้ไว้ก่อนนะ